แคมเรียบดีงามแคมเรียบดีงาม วิวสวยๆนะเมืองพัทยา จุดชมวิวเขาพระตำหนักค่ะเนาะ ฮัลโหล แคบนะครับพี่น้องเขาที่ไหน เมื่อในวันที่ สาวหาในสิบเดือนปีสองพันสาม เลยว่าสุเพียวมาที่ในจุดชมวิวพัทยา ขณะที่นอนที่ในสี่คืนค่ะสี่คืน ทองกองทองกอง ทองกองค่ะก้นเท้าทองกองค่ะหันมาใจหันมา หันมาสาว ฮะ หันมา
Banana boat.
ฮะ หันนะเมืองวิวพัทยา ทองกองค่ะเนาะ แคมนากาแคมนากาทองกองทองกองอันนี้เป็นเจ้าวันเจ้าเมืองเขาเนาะ เจ้าอย่างคนไหน <laughs> เจ้าพระเจ้าอยู่โฮคาโย เจ้าหอค่ำกับคาโย
ไหนมีตัวเจ้า ตัวตัวกับเลี้ยว ตัวตัวเนี่ยตัวเนี่ย
ตัวตัวตัว
มาแล้วเออ แคมบ้าหยดแคมบ้าตอนนะ หันวะหันวะหันวะ
หัน
เอาเงียงเต้เอาเงียงเต้เอาเงียงเต้เอาเงียงกะเจ้าเลยเงียง
หันยังก้อยหันยังก้อย หันยังก้อยค่ะ เอาค่ะมาเพียวจุดชมวิวพระตำหนักข้างฝางมาแนวค่ะเนาะ แคมเรียบงาม มาเข้าแถวตั้งแต่ขาถ่ายปุ่งค่ะเข้าแถวบ้านตั้งใจจับมือนะคะ
ไม่สูงค่ะเมื่อในมากินข้าวที่หอพักตำหนักนะคะเนาะกินนะคะได้มิงกินยัง
ไข่โคไข่โคไข่โค
กินไข่โคอีเท่าลูกกินยังละกินน้ำส้มก้อยนะคะเนาะอีเท่าน้ำส้มจะเพเนี่ย เฮียงค่ะน้องหอมเฮียงค่ะ เล่นเกมเล่นเกมตีตีละกำนวลรับไปที่ไหนอยู่ เนี่ยหมดเปิ้ลเนอะเปิดเรียนตีตีนะ ไอ้ค่ะวิวเรา ที่สุดค่ะเนาะ นำก็หันเปงก็หันเราไปเจอค่ะ เอ้ยยังค่ะ กินข้าวกินข้าวนะคะ
ปลาหมึก
กินข้าวปลาหมึกค่ะไอ้ค่ะไอ้ค่ะ
ชาเย็น
ในค่ะวิวเล่าตีเจอค่ะ วิวเล่าเล่าค่ะ เขากัดด้วย ลูกอ่อนหนุ่มๆเขานะคะเนาะ ก้นก็น้ำปีเจอค่ะ เนี่ยค่ะวิวเล่าเล่านำหางลีหางลีเนี่ยค่ะได้ค่ะ เขาเนี่ยกินน้ำปีเจอเฮียงค่ะเนี่ยเฮียงค่ะ
น้ำส้ม
จะนำส้ม โอ้โลมักเต้นะคะเนาะ
มักเต้ครับมักเว้ย
ค่ะค่ะ นี่ค่ะวิวเราเล่าค่ะผังน้ำในค่ะเนาะ นี่ก็เป็นวิ่งค่ะนี่ก็เป็นทะเลนะคะเฮือนำปีเจอค่ะ จะจับเมืองยัง เรียนเกมเทียงเลยก็เรียนเกมติ๊กติ๊ก นี่ค่ะเปิ้นเฮ็ดตึกใหม่ใหญ่ๆเนี่ยค่ะเนาะ เราเราวิวเราเราค่ะ ก็มีคนเกาะนะ ปีจ้า ในค่ะเนาะ หางดีหางดีค่ะวิวหันในวิ่ง เสียงเสียงเลยค่ะเนาะ วิวหางดีค่ะ เด็กค่ะเมืองฟ้าก็เราปีจ้าค่ะ บายบายน้องบายบาย บายบายตุ้ยหรอบายบายตุ้ยอะไรนะบายบาย
ข้าวผัดกะเพราแม่
ตั้งกินเยี่ยมเยี่ยม
อืมกิน
เจอ น้าหนูเขาหยอกเขา ไปไหนลูก ไปไหนลูกลูกสาว ว้าวจอนักอะฮะ อ่าเพิ่นบินอ๋อเพิ่นขี่บอลลูนนั่นน่ะ เพิ่นขี่บอลลูนใน ทะเลวันนั้น ขี่บอลลูนใส่เฮือในทะเลว่าอันเพิ่นบินวางวะ พัทยาค่ะเนาะ อ๋อค่ะ อืม อืม
แค่นี้ไม่เผ็ดอยู่แล้วจ้ะ
อ่ะตัวตากินมาตัวตา ฮะ กินมา มานั่งกินตำส้มตำแซ่บสามุกชาเย็น ข้าวโคข้าวหังอะไรหมดค่ะพี่น้องเขา อ่า แค่น่ะ เอาเขานอนปูหน่อยนี่ นอนโรงแรมปูหน่อย มาหยอดนอนโรงแรมแน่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 เขากันนอนแน่ มันมีสระว่ายน้ำเหนือมาแน่ นอนแน่ อ่าเราจานสูงในหนึ่งหนึ่งขึ้นละหกพันปลายคันเนาะขึ้นละหมื่นปลายก็มี โรงแรมกะ ที่ชายหาด น้ำเมเจ้าพระยา เมื่อในวันที่ สาวหานะสิบเหรียญเนาะ ปีสองพันสามกำกินเอาเด็กกะหรี่สวนน้ำเจ้าพระยาค่ะ กะตุ้ยปลาฉลาม กะตุ้ยอย่างนั้นเนาะสวนน้ำจ้าอย่างก็บรรลุนเนี่ยอย่างว่าอย่างไง เอาเราแคบนะครับบรรยากาศชิวๆแต่ผมไม่ ไอ้หลวนเขานั่งนะบุตร มาใจหมอกจริงเขาใจต้นหลวงเขานั่งนะบุตรค่ะ อ๋อค่ะมาสุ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 ค่ะ
สุงค่ะ
กินครับมนค่ะมาสุค่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย